เกม Cookie Run OvenBreak ซึ่งเป็นเกมของค่าย Disruptor ครับ แต่ว่าทุกคนงงว่า ไลน์ แล้วตอนเปิดเกมเข้ามาในในสองวันเนี้ยวันที่สี่ถามว่าจะเหมือนกับไลน์ไหมคำตอบคือ no ไม่ใช่อย่างแรงครับ ถ้าดูคุกกี้นี่ครับ คือมีคุกกี้จากไลน์มาส่วนหนึ่ง แล้วก็มีคุกกี้ตัวใหม่ที่มีในไลน์ครับ เอาง่ายๆครับ คนละเวอร์ชันเลยครับ เพราะฉะนั้นคุกกี้แต่ละตัวเพชรแต่ละตัวความสามารถแตกต่างกันรวมทั้ง texture ด้วยครับ ซึ่งเอาไม่ใส่สบายหรอครับ ซึ่ง เอาง่ายครับไม่เหมือนกันเลยครับ เราวันจริงจะดีกว่านะครับ แล้วก็เกมนี้ครับจะเป็นการศึกชิงถ้วยครับ เพื่อไปปลดล็อกต่อไปครับ เอาไงครับ เก็บแต้มถ้วยไว้ครับ นะครับ ซึ่ง ถ้าเราต้องพยายามชิงที่หนึ่งให้ได้มากที่สุดครับ เพราะยิ่งระดับสูง คะแนนจะเยอะแต่ใครแต่ถ้าอยู่ที่โหล่แต้มจะลดลงลดลงอาจจะมีติดลบก็มีนะครับ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นนะครับ คือเกมนี้ไม่ใช่ไลน์ครับ แต่จะเป็นการเล่น อ่า global global เหรอ เล่นทั่วโลกมั้ง เออ ว่างั้นแหละ ให้ดู setting ดีๆครับ อ่า Facebook ใช่ครับ ไม่โอ้ไม่ใช่สิครับ เราเชื่อมผ่าน Google ถ้าเป็น Android ส่วนของ iOS เชื่อมกับ Game Center ครับ ตัว Google Play กับ Game Center นะจะเป็นตัวเชื่อมเกมครับ ไว้เซตเกมครับ Facebook เอาไว้กับเล่นกับเพื่อนครับ ซึ่งเขาจะมีรางวัลอะไรครับ เออเข้าไปดูทีนึง แต่ Facebook ไม่ใช่ตัวเชื่อมเกมนะแต่ Facebook ไม่ใช่ตัวเซตเกมครับ เข้าใจกันด้วย ส่วนเพื่อนที่ส่วนเราถ้าเรา add ใน Facebook เราจะมีตัวนี้ครับ อย่างเช่นคนนี้ครับ พีเชิญอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนเยอะนี่ไม่ใช่ครับ คือเราเพื่อนเพื่อนจากตรงเพื่อนเพื่อนแบบ random ครับ แบบแบบทั่วโลกครับ ซึ่งเราจะสามารถแนะนำเพื่อนเพื่อนเพื่อนได้แค่ห้าคนต่อวัน และไม่แล้วก็เออเพื่อนเพื่อนได้ใช่ครับ แต่ว่ายังเราคือยังยังไม่ได้เพื่อนจนกว่าเขาจะยอมรับด้วยครับ ส่งชิ้นส่วนก่อน อ่า ยังนะยัง มีคำท้าเว้ย แล้วก็จะมีแข่งแบบหนึ่งต่อหนึ่งครับ one by one ก็คือ เราสามารถแข่งกับเพื่อนคนนั้นก็ได้ครับ หรือว่า สีสันนะครับ อ่า สมมติจะแข่งกับใครก็แข่งไปเลยครับ มีเราหกชั่วโมงครับ อีกสองคนนะนะที่ ให้แต้มครับ แต่ไม่รู้ได้แต้มเท่าไหร่ โอเคครับ เราจะไม่ให้เสียเวลา เอา เราจะไม่ให้เสียเวลาครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สามนาทีแล้วเว้ย ไม่มีใครดูเลยสา อืม เกมนี้ปุ่มจะสับสนนิดนึงค่ะ ถ้าอยู่ที่แทน ถ้าอยู่ที่ เอ่อ แดนปัจจุบันนะ ไม่ใช่แดนนี้ เพลงในคำนั้นคือ สิ่งช่วยครับ แต่ถ้าเราจะฝึก เออ เรา สมมติว่า เออ ถ้า เออ ไม่แน่ใจซ้อมก่อน ก่อนที่ฝึกนี่อย่างนี้ครับ แต่ถ้าคิดว่า เออ พร้อมแล้ว โอเค เรียบร้อย ก็กด play ได้เลยครับ แต่ก็ไม่กล้า เนาะ เราก็ไม่กล้าเหมือนกัน แต่ถ้าอยู่ใน แดนก่อนหน้า ปุ่มแพ้ ปุ่มเพจถึงเล่นดี แต่ว่าคือไม่ใช่สิ่งช่วยไง แค่ว่าเล่น อ่า เหมือนเล่นคล้ายๆแหละ แต่ถ้า โนเวย์แล้วมัน มันก็อีกอย่างนึงนะครับ ปุ่มเพจจะไปปุ่ม แข่งนะ โอเค เราจะไม่ใช่เสียงครับ เราใช้สมาธิแทน โอเค แข่งแบบโกโบ เอ้ย มีไพลอตด้วยเว้ย ไป ขอใช้สมาธินะครับ ทีแล้วนะ ไม่เกิดธรรมชาตินะ เออ อือ อ๋อ อย่างหนึ่ง แข่งแบบ global ครับ มีเวลาจำกัดที่หมุนมา โอ้ย <laughs> ก็คือ เอ่อ แข่ง เขาเรียกอะไร คือแบบทั่วโลกเลยว่า เออ จะพูดว่าไงวะ แข่งแบบไร้คนอ่ะ เออ ใช่ แต่ว่าเขาจะมีเวลาจำกัดไง ว่าไหม ก็ จะพูดอะไรอย่างเงี้ย อ่า เห็นอันนี้ไหมครับเห็นอะไรเมื่อกี้ แล้วรีหมีที่มันบินได้ใช่ไหม อ่า แล้วรีหมีบินได้ครับมีคะแนนคนละ แปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปดคะแนน เอ่อ เอาดูเอาคนขึ้นจากจีนหรือเปล่า แต่นักวิ่งหนีที่บินได้ครับใช้แม่เหล็กดูดไม่ได้ครับถ้าจะบินได้ มันบินได้ไหมมันเลื่อนได้ตลอด ใช้ทุกอย่างเลย ตามแต่เลยแต่ด่านแล้วก็ความสามารถของก็จะต่างกัน คุกกี้ตรงตัวครับความแข็งเปลี่ยนเหมือนกัน ชน แล้วก็คุมนะครับ แปลกครับแปลกจริงๆโอ้โห เอาเลยเว้ย ร้อยยี่สิบถ้วย เอาไหมเอา เอาถ้วย แข่งเพื่อเอาถ้วยครับ ร้อยยี่สิบถ้วยเอานี้ แข่งศาสตร์ อ้ออย่างหนึ่ง คุก ในนี้ไม่มีหัวใจครับแต่ว่าคุกกี้ตัวครับสามจะสามารถวิ่งได้ ไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้ดูอีกทีนึงครับ ก็คุกกี้ตัวครับสามารถวิ่งได้ครับ เออแต่ละรอบนะเอ้ยไม่ใช่แต่ละครั้ง ถ้าสมมติว่า อาใช้คุกกี้ฮีโร่นี้ใช้ได้ห้าครั้งครับ ถ้า ห้าครั้งนี้หมด คุณไม่สามารถใช้คุกกี้ เราจะไม่สามารถใช้คุกกี้ตัวนี้ครับวิ่งครับ ตอนพักอยู่นะครับ เอาไหมครับเอาง่ายๆครับ refresh cooldown ไว้อะไรก็ได้ แล้วก็การเก็บคุกกี้ครับก็ไม่เหมือนกันด้วยเดี๋ยวให้ดูอีกทีนึง แล้วก็ในเกมนะครับเขียนว่าศึกชิงถ้วย ผมเคยไม่เห็น โอเคครับครับ หกล้านเหรอฮะ โอ้โห จบเลยดีกว่า อ่า เดี๋ยวจะลองคุกกี้ดูนะดูก่อนนะได้เท่าไหร่ เจ็ดล้านปะเนี่ย โอ้โหสองเก้าโอ้โห กลัวสิ่งที่มันจะ โดนติดลบถ้วย ขอสลับแล้วกัน อ่า เกรดหิมะกับสเก็ตลีลาครับคอมโบนัสมันก็คือ เออ เออลืมจริงๆ เฮ้ย ก็ว่าตัวคอมโบนัสก็ใส่ไอตัวนี้นะเป็นฮีโร่กับ อ่า โอแคลิโกครับ เมื่อเป็นแปลงร่างเป็นโหมดฮีโร่ครับ โหมดนั้นนะครับโหมดฮีโร่ครับจะเพิ่มขึ้นครึ่งวิ โหมดเจ้าเกตวิญญาณครับ ก็จะสร้างแพน้ำแข็งครับเอาขุดหลุมแล้วก็ แล้วก็สร้างเอ่อโฟเซนเบียร์ ก็จะมีเบียร์สร้าง คะแนนดีกว่าเบเกอรี่อีกนิดนึงแต่ว่าคือเราใส่สมบัติไง แครี่หมี คะแนนนะครับจะเพิ่มขึ้นเลยแครี่แครี่หมี แครี่หมีให้เราครับ คือ เฮ้ย มีหาย โอ้โห ไม่เอาละ เอาตัวดูดีกว่าโบนัสอันเดิม ต้องบอกผมว่าไม่มีระบบเปิดไฟนะครับ อืมคือ จริงๆ โอเคของใช้สมาติน โอเค โอเคจริงๆ ต้องได้ห้าอัน ว่าเถอะ อุ้ยเกือบไม่ได้ อืม ก็เราไม่ได้ อืม ไม่ใช่ เราไม่ใช่นะคือ คือการฆ่าเราก็สองหนึ่ง ที่ได้ ขอพรนายได้ ขอ Frozen เถอะนะ Frozen Frozen ไอ้ สาดตี เปิดเลยดีกว่า แต่มันต้องเปลี่ยนภาษา มังกรลิงยี่สิบจริงๆด้วย สี่ สาม สอง หนึ่ง เรียบร้อยครับ โอเค สี่สิบถ้วยก็ยังดีครับ อืม ใครเนี่ยดูดิ โอ้โห ใส่โปรเซนแล้วก็ผัดโยคะโผโยคะ อีกสามร้อย อีกสี่ร้อยกว่าถ้วย เดี๋ยวเราจะลองโบนัสที่เขาบอกไว้อะ ก็คือ ใช้สเก็ตบอร์ดเอ้ยใช้สเก็ตบอร์ดเอ้ยสเก็ตกีฬาบวกกับ สเก็ตหิมะครับ เวลสองเกตหิมสเก็ตเวลสองครบโบนัส เอ่อความน่าเอ่อโบนัสคือ มีโอกาสสร้าง เอ่อ เรียกว่าสร้างทางนะครับ เอาง่าย เอ่อ ความน่าจะเป็นที่จะให้ ไอ สร้างแพน้ำแข็งนะครับเพิ่มขึ้นอีกสิบเปอร์เซ็นต์ มั้ง มีคนถามว่า เฮ้ย กดสเต็ปหนึ่งสองสเต็ปทำไม ได้คะแนน คำตอบคือให้ใช้ เอ่อสองนิ้วครับ ก็คือเอาสองนิ้วครับ ก็คือสองนิ้วกันนะครับ โอเค มีโฟซี่เกมก็ จากมาเลยครับเนี่ย ค้าง โอเคครับ พอ โอเคครับ ขอจบไว้เท่านี้ครับ ส่วนใครที่ยังดูอยู่ครับ อาจจะต้องรอให้วีโอของสตรีมครับจบแล้วก็ ฝั่งของแล้วก็จะให้ของอีกก่อนนะ ไม่ใช่ดิ คือเราจะอยู่วีโออยู่สตรีมแค่นี้ครับใครที่ใครเพิ่งดูเพิ่งเมื่อกี้อาจจะต้องรอนิดนึง ให้วีโอครับ ให้เป็นอัปโหลดไอ้ให้วีโอนั้นนะครับ เออให้มัน ให้เป็นเอ่อ วี ดี อาร์ แล้วหลังแล้วกันนะ ใช้เวลาสักประมาณห้านาทีครับโอเคครับ ขอบคุณมากครับที่สวัสดีบาย.